ที่บูธ Makita นะครับ ปีนี้ก็มาหลายอย่างนะอ่า เออ นี่ดีนะครับ job site เรดิโอ พัดลมอันนี้ใครที่ทำงานที่มีที่อากาศนะหรือในห้องน้ำเนี่ย เจ๋งนะครับ สามารถใช้แบตได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีตัวไฟนะตัวนี้นะ ให้แสงสว่าง Makita ลม เป็นอ c เซสซอรี่ใครที่แคมปิ้งเดินป่านะครับวันนี้ แม้แต่ กาน้ำร้อนตอนนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องก่อไฟต้มน้ำแล้วนะครับ ไฟนะ ช่วยเลยสเตอริโอ พัดลม คนสงสัยพัดลมราคาเท่าไหร่ครับ สามพันแปดร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ ก็สามารถที่จะปรับระดับได้แล้วก็ใช้ตัวแบตเตอรี่ตรงนี้นะ ซึ่งก็จะเป็นเรียกได้ว่าใช้แบตเตอรี่เดียวกันทั้งหมดนะครับ กาต้มน้ำนะครับวันนี้ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ก็มีอะไรหลากหลาย เจ๋งเลยนะครับ อ่ะนี่ item ใหม่เป็นแล้วไมโครเวฟครับหรือว่า
ไมโครเวฟครับ
โอ้โห มาถึง ป่าแล้วนี่เป็นไมโครเวฟนะ ใช้แบตเตอรี่เหมือนกัน
ใช้แบตเตอรี่เหมือนกันครับ
อ่า โบชัวจะไม่ถนัดมาก ใครเข้าป่าตัวนี้นะครับ ซื้อของแช่แข็งเข้าไปได้เลยเนาะนี่ใช้ไงครับ เวลาเปิด
ก็จะเปิดปกติแล้วครับ
โอ้
ใส่ไฟไว้ข้างใน
เหมือนมากเลย อ๋อ โอเค ข้างในก็เป็นไมโครเวฟเลย
หมุนไม่ได้จะเป็นระบบอินฟราเรดครับผม
เป็นอินฟราเรด
ใช่ครับแบตก้อนหนึ่งก็จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณสามสิบห้านาทีครับ
ผมก็เหลือๆแล้วเนาะใช้งาน
ใช่ครับด้วยความร้อนอ่าที่ห้าร้อยวัตต์ครับ
ห้าร้อยวัตต์
ครับมันจะปรับได้สองอุณหภูมิครับห้าร้อยวัตต์กับสามร้อยห้าสิบวัตต์
ถ้าห้าร้อยวัตต์นี้เท่าไหร่นะ
ก็อยู่ที่สามสิบห้านาทีครับ
สามสิบห้านาที ถ้าสามร้อยห้าสิบวัตต์อุ่นนิดๆก็น่าจะยาวนานกว่านั้น
ใช่ ครับ
อ๋อ
ถ้าเมื่อกี้เวฟของจริง
เอาจริงเลยกินลองแล้ว
ใช่
<laughs> โอเค เท่าไหร่ครับเครื่องนี้ ถ้าเราใช้งาน
ตอนนี้อ่าราคาจะเปิดตัวช่วงประมาณเดือนเจ็ดครับ
เดือนเจ็ดนะ
ใช่ครับ
รอติดตามใช่ไหม
ติดตามได้เลยครับผมมันจะมาพร้อมกับตัวเครื่องตู้เย็นเนี่ยครับ
โอเคทาง Makita อ๋อด้านหลังนะครับ อ่าขออนุญาตวนไปนิดนึงอ่าถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับ โอเค มาพร้อมกับตู้เย็นตัวนี้ แต่ตัวนี้เปิดตัวไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ครับ วันจำหน่ายจริงก็จะพร้อมกับไมโครเวฟครับช่วงประมาณ
อ่าพร้อมอ๋อ เหมือนกันนะครับ อันนี้มีห้าสิบลิตรยี่สิบแล้วก็เจ็ดลิตรถ้าเป็นไซส์นี้
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตรตัวกลางนะครับ
ครับ
เก็บได้นานแปดชั่วโมงเนาะ แบตเตอรี่ยังไงฮะใช้เหมือนกัน
แบตเตอรี่จะได้สองระบบครับจะได้ทั้งสิบอ่าสี่สิบโวลต์กับสิบแปดโวลต์ครับโอ้อันนี้คือสี่สิบโวลต์ครับผมแล้วก็จะเป็นสล็อตสิบแปดโวลต์ครับ
อืม
ตัวนี้สามารถใช้ในส่วนของอ่าไฟบ้านได้แล้วก็ไฟรถยนต์ได้เหมือนกันครับ
ก็คือเสียบไฟบ้านปกติได้แล้วก็
ได้ครับ ไฟรถยนต์ก็ได้
รถยนต์ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้ามีแบตก็ใช้แบตอยู่แล้วก็อย่างนี้เลย
ครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี เผื่อสำหรับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ
โอ้เจ๋งดีว่ะ ต่ำสุดทำอุณหภูมิเท่าไหร่สี่องศา
อ่าลบสิบแปดครับ
ลบสิบแปดหูแช่แข็งเลยเหรอ
ใช่ครับฟิตเลยครับ
โหมันยิ่งกว่าตู้เย็นนะมันตู้แช่แข็งเลยอ่ะอืมขอดูภายในหน่อยไหม
ใช่ครับ ได้
อืม เดี๋ยวลูกเพจถามแน่นอนนะครับ
ครับผม
ครั้งที่แล้วพัดลมเสื้อพัดลมเขาก็ถาม
นี่นะเป็นน้ำแข็ง
อ๋อนี่ผมจับให้ดูเลยนะนี่เขาเปิดจริงนะครับนี่น้ำแข็งเกาะด้านข้างนี่เลยนะเนี่ย นะครับ อืมโอโอเคเลยเนาะ ยี่สิบลิตรเหลือๆอืม
ถ้าตัวห้าสิบลิตรอะครับมันจะเป็นเหมือนสองอ่าไซส์จะใหญ่กว่านี้แล้วจะเป็นสองชั้นครับชั้นสองนี่ก็สามารถใส่อ่ากระป๋องเบียร์ได้อยู่ประมาณเก้ากระป๋อง
อ๋อ อืมอ่าสบายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น accessory นะ อ่ะผมลองกลับมาให้ผู้ชมเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น accessory ต่างๆของเขานะ นะครับ ทั้งหมด นะครับ พัดลมอ่าเราก็จะดูได้นะ โอเค เป็นยุคใหม่นะเดินป่าแต่แบบเรามีอุปกรณ์พร้อมอย่างนี้นะครับ โอเค
Makita มันปีนี้เรามาในคอนเซ็ปต์ของ All Connect ด้วยครับคือจะให้รู้ว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยสามารถใช้กับเครื่องมือได้ทุกกลุ่มงานเลย
อืม อ๋อ All Connect อืมโอเคอันนี้อยู่บูธเดียวไหมหรือว่าสามารถพาชมได้
อ่าแต่เราก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่ครับ
อ๋อได้ครับได้ เดี๋ยวผมไปดูว่ามีอะไรใหม่ๆนะทีนี้
ได้ครับ
อันนี้เป็นไฟฉายเนาะ ไฟฉายพัดลมเล็กใหญ่นะครับ อ่ะมาที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับคืออุปกรณ์ มือถือต่างๆนะของจาก ใครที่มางานสถาปนิก หกสิบหก นะครับ ก็มาลองได้นะครับ ทุกชิ้นเนี่ยเรียกได้ว่างานใหญ่ที่สุดแล้วเขาให้ลองแบบเกือบจะทุกอย่างเลยนะเนี่ย
เอาอะไรพี่
อ่า งานตัดเจาะนะครับ
สาม
อันนี้ก็คือเป็นตัว
นอกจาก
ซอล่องตัวยาแนวนะ พวกแซะตัวกระเบื้องต่างๆนะครับ แบบไฟฟ้า เอ้ยแบบใช้แบตเตอรี่นะครับ
เออมันจะตัวส่งของเลยคือลมมันจะได้ตีเข้าไงไม่งั้นมันจะ ติด อันนี้ L
อ่า นี่เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะ เป็นอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ ทนความร้อน อ่านี่ปั๊มสุญญากาศไร้สาย เออ นี่ใครเป็นช่างแอร์นะครับ ก็น่าจะต้องใช้นะ เวลาที่เราใช้ปั๊มดีๆนะครับ นี่สามารถที่จะใช้งานได้ ก็จะมีพวก หัวเจาะต่างๆนะครับ ตัวนี้ อ่า ใบตัดใบขัด คือตัวนี้จะสังเกตว่าสินค้าทุกตัว ก็จะใช้เป็นเหมือนแบตเตอรี่นะครับ เป็นมือถือหมดแล้วนะครับ จะเป็นแบบไร้สายทั้งหมด สังเกตว่าทุกๆระบบนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกยิงตัวกาวต่างๆนะครับ ตัวยาแนว ตัวซิลิโคนนะ ตัดเจาะทุกอย่างเนี่ยนะครับ อ่ะดูตัวนี้ครับ เป็นนวัตกรรมใหม่นะในการผูกลวดนะครับ อ่านี่น่าสนใจนะ เออผมว่าดีนะนี่ก็คือสามารถใช้งานได้นะในการผูกลวดอะไรต่างๆครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นตลับลวดของเขาเองนะครับ ในการผูกเหล็ก อ่าจะไม่ได้ใช้ลวดแบบที่เรา ผูกปกตินะครับ อันนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ในตัวนึงนะไว้ในการวายสายนะครับ นอกจากเครื่องมือช่างแล้วนะครับ เรื่องของเครื่องมือทำความสะอาดอุปกรณ์ทำความสะอาดของ Makita เขาก็มีนะ แล้วก็จะมีตัวเครื่องดูดฝุ่นแบบอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ ก็ต้องมีเช่นเดียวกัน อ่าแล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะครับที่ผมพามาชมก็คือตัว item สุด cool นะครับคือตัวนี้นะก็จะเป็นเสื้อที่ ติดพัดลมได้นะครับตัวนี้
เนื้อผ้าค่ะจะต่างกันที่เนื้อผ้า ที่แสงมามันจะเป็นสี เนื้อผ้าเนี่ยตัวนั้นนะคะตัวที่แสงไปอ่ะมันมีโอกาสที่จะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นผ้าเรียบ แต่ว่าถ้าเกิด แต่ว่าเวลาซักก็จะไม่
ซื้อกระดาษ เสร็จสิบ
โอ้นี้เป็นคอลเลคชันใหม่นะเป็นเหมือนผ้ายีนนะครับ สวยกว่าเดิมอีกนะ
มีค่ะ มีของทั้งหมดเลย โอ้ใช่
อืม
โอโปนี้จะชอบจากที่บ้านและสวนแล้วก็สถาปนิก ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ส่วน Makita เขาก็มีนะครับมามาดูงานสวนกันบ้างว่าเขามีอะไรบ้าง นี้ใช้สำหรับในการเป่าพวกเศษใบไม้ต่างๆนะคือเมืองไทยไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันเยอะนะตัวนี้
あのー、昭和のまこれも間違いない。まあ、全てのものが使いこなせるという、まあ、電気以外の何物でもない。可能性を感じていてとか、あの、じゃあ紐が切れたよとか、エンジンに付随する技術
เครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้เล็กมากๆเลยนะ
が結構必要になってるんですよ。これが全くいらなくて、その分、本来の技術の習得に時間が割けるのであれば、すごくメリット。